สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ พบกับคุณครูผานะคะ วันนี้นะคะ ครูมีหนังสือเล่มใหม่จะให้นักเรียนเรียนด้วยนะคะ เป็นหนังสืออ่านเสริมนะคะ ชื่อหนังสือว่าวรรณคดีลำนำนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มเรียนกันในหน่วยที่1นะคะ ชื่อเรื่องว่าเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะ เนื้อหาสนุกสนานนะคะ จะมีภาพประกอบสีสันสวยงามนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนในหน่วยที่1นี้นะคะ คุณครูขอทบทวนเนื้อหาในชั่วโมงที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนกับคุณครูอภินันท์มาก็คือ เนื้อหาของการอ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ผสมด้วยสระโอ สระไอไม้ม้วน แล้วก็สระไอไม้มลายนะคะ เราไปทบทวนเนื้อหานี้กันก่อน แล้วประเดี๋ยวเรามาเรียนบทที่1ในวรรณคดีลำนำชื่อเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเรียนทบทวนเนื้อหานี้กันก่อนนะคะ
อ่านแจกลูก สระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน กอไก่ กอโอ โก กอไอ ไก จอจาน จอโอ โจ จอไอ ใจ จอไอ ใจ ดอเด็ก ดอโอ โด ดอไอ ได ดอไอ ได ตอเต่า ตอโอ โต ตอไอ ไต บอใบไม้ บอโอ โบ บอ ไอ ใบ บอ ไอ ใบ ปอปลา ปอ โอ โป ปอ ไอ ไป ออ่าง อ โอ โอ อ ไอ ไอ ขอไข่ ขอ โอ โข ขอ ไอ ไข หอหีบ หอ โอ โห หอ ไอ ไห งองู งอ โอ โง งอ ไอ ไง นอหนู นอ โอ โน นอ ไอ ใน นอ ไอ ใน มอม้า มอ โอ โม มอ ไอ ไม อ่านสะกดคำ โต ตอเต่า สระโอ สะกดว่า ตอ โอ โต โค คอควาย สระโอ คอ โอ โค ไป ปอปลา สระไอ ไม้มลาย ปอ ไอ ไป ไว วอแหวน สระไอ ไม้มลาย วอ ไอ ไว ใจ จอจาน สระไอไม้ม้วน จอ ไอ ใจ ใย ยอยักษ์ สระไอ ไม้ม้วน ยอ ไอ ใย ฝึกอ่าน ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ
ย ฉันรักแม่ แม่รัก บทที่1 เจ้าเนื้ออ่อนเอย ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอย เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอย เพลงของแม่จับใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอย ชวนคิดอ่านเขียนเรียนร้องเล่น บอกให้รู้ว่าหนูรักใคร แล้วทำท่าหัวใจประกอบ ฉันรักปู่ ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักครู ฉันรักลุง ฉันรักป้า ฉันรักน้า ฉันรักอา ฉันรักพี่ ฉันรักน้อง ฉันรักเพื่อน เรามาลองส่งเสียงร้อง ลองทำท่า ลองร้องเพลง ลองร้องไห้ ลองร้องรำ ลองร้องตะโกน ลองร้องเบาๆ ลองร้องกล่อม เด็กน้อย เนื้อละมุน เจ้าเนื้ออุ่น แม่อุ้มชู เนื้ออ่อน อ้อน น่าดู แม่รักหนูเท่าดวงใจ ลองจับเนื้อของหนู แล้วบอกให้รู้ว่าเป็นอย่างไร อ่อนอุ่นละมุนหรือไม่ แล้วลองเปลี่ยนไปจับสิ่งอื่นดู เด็กๆลองจับเนื้อของสิ่งของเหล่านี้ดูนะคะ ว่าเนื้อของมันมีลักษณะอย่างไร อันแรกก็คือหินนะคะ เนื้อของมันก็จะมีลักษณะแข็งๆนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือสำลีนะคะ เนื้อของมันก็จะมีลักษณะนุ่มอ่อนนุ่มนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อของใบไม้นะคะ ใบไม้ก็จะมีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนะคะ ต่อมาน้ำแข็งนะคะ จะมีเนื้อสัมผัสที่แข็งและก็เย็นนะคะ เด็กๆลองไปสัมผัสดูนะคะ ว่ามีลักษณะเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไรบ้าง ดอกไม้มีหลายชนิด มาช่วยกันคิด บอกชื่อดอกไม้ ดอกพิกุล หอมชื่นใจ รู้จักดอกไม้อะไรอีกบ้าง ช่วยกันบอกมา จำปี มะลิ บัว กุหลาบ เรามาเล่นเลี้ยงน้องกัน พี่อุ้มน้อง พี่ปลอบน้อง พี่ร้องเพลงกล่อมน้อง น้องนอนหลับแล้ว
เป็นยังไงคะ เนื้อหาสนุกสนานไหมคะคุณครูเปิดอ่านดูแล้วน่าสนุกนะคะ มีรูปภาพประกอบเนื้อหาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มี เนื้อหาหลายหน้านะคะถ้านักเรียนเรียนดูแล้วนะคะเอาล่ะคุณครูคิดว่านักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องกันจนจบแล้วนะคะเมื่อนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะนักเรียนก็หยิบแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดเล่มนี้มาเหมือนเดิมนะคะทักษะภาษาเล่มที่1นะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่50เท่าไหร่คะ60 66กับ67นะคะจะเป็นเนื้อหา ของวรรณคดีลำนำให้นักเรียนได้มาทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้นะคะสองหน้านี้นะคะถ้านักเรียนอ่านเนื้อหาจบแล้วคุณครูคิดว่านักเรียนจะต้องทำได้แน่นอนนะคะเนื้อหาสนุกสนานมากคุณครูอ่านแล้วด้วยนะคะโอเคนะคะนักเรียนตั้งใจทำนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะส่งแบบฝึกหัดมาหาคุณครูด้วยนะคะคุณครูรอดูแบบฝึกหัดนักเรียนกันอยู่ทุกวันเลยทุกคนด้วยนะคะเอาละวันนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเรามาเจอกันในชั่วโมงต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ